จะเป็นอย่างไรถ้าหนึ่งหน้าเปลี่ยนได้ 12 ทรงผม แมนบันมาดูกัน ทรงแมนบันก็จะเป็นทรงที่ ส่วนมากแล้วเนี่ยหนุ่มที่เซอร์ความเป็นแมนของเขาเนี่ยเขาจะปล่อยผม ยาวโดยส่วนมากจะไม่สนใจตัวเองเท่าไหร่ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่วิธีการที่จะทำให้มันดูดีและเรียบง่ายก็คือรวบมันไว้ทั้งหมด ไว้ข้างบน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอด้านข้างมันแบนด้านบนมันมีอะไรขึ้นมา สูงๆให้มันดูน่าสน ดูรวมๆแล้วมันเรียวขึ้น มันก็คือการ ทำให้ดู เรียบด้านข้าง พอมัดเสร็จมีรวมข้างบนมันคือความแตกต่างก็น่าสนใจ พวกหนุ่มเซอร์ทั้งหลายที่เขาใช้ชีวิตประจำวันที่มัน ต้องทำงานแล้วก็ ไม่มีเวลาดูแลทรงผมเขาก็จะ รวบมัน ซึ่งเป็นการง่ายในการที่จะดูแลตัวเอง